ผัดไข่ใส่กระเจี๊ยบเด้อมื้อนี้ โอ้เด็กโอ้ เอ้ย อ้วนเลย
ทุย
อ่าคนนี้ก็เอากระเทียมลง เสียบกระทะไม่ได้ไม่เสียบกระทะห้าง
เซฟกระทะพี่สิง
จบจากนอกคนเด้อเสียบเนี่ยนอกบ้าน จบจากนอก นอกบ้านนอกเฮี้ยนนี่ละเดี๋ยวมันมันจบอยู่นะ
เอายัง
ผัดไข่ใส่กระเจี๊ยบเคยกินมั้ยพี่น้อง อ๋อกระเจี๊ยบนั่นนี่แก่แท้ ไม่เถาเผ็ด แบบเด้อ เคยกินหลายเที่ยวแล้ว กินง่าย เอา พูนต้นกระเจี๊ยบ
เราแล้ว
ไอ้สุดลูกแล้วกระเจี๊ยบก็ได้ เจี๊ยบไปสุดลูกแล้ว อ่ะ ไม่ออกไปนี่เลยฮะ ถ้าลวกก็พอดีแล้ววะ เอาผัดก็สิเป็นสี เฮ็ดแบบกินได้เลยเด้พี่น้องไม่มันเฮ็ดแบบนั้นเด้ เอาไว้กว่าปล่อยไว้หั่นละปล่อยไว้หั่นละ น้องเป็นคน อ่ะไปสามหน่วย
ใส่วัดโนด
เอาพอต่อไปตั้งที่อิ่มหรือไม่ใช่อ้วน
อืม
เอา ไอ้ทอดเปียกเด้อ
เจ็บกระทะเปียก
ถอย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  ตรงใช่
ลบกระดาษลบอยู่หลังกู
การันตีจบจากนอก นอกบ้านคือว่านั่นแหละ วันนี้บ่วันเนี่ย
บ่รู้
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ เตรียมน้ำมา โอ้ หอม มามาเอา เนื้อปูมามาเนี่ย โอ้ตับไปได้กะดำดำฮ้อน <laughs> ดำกับบังไฟฟ้ามันมือพวกเลยที โอ้ เอาเอาเดี๋ยวมาก่อนก็ได้เอาไปยัง ใส่น้ำตาลก่อนพี่น้องอ่ะออกความหวานมันก็แซ่บ
ซิวเว้ย ไฟขี่
เอามา เร็ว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 
จับใจจับผิดอันเด้อ
มันใส่หลายดอกใส่แซ่บเข้ม อ่ะ
ผงนัว
นี่ผงนัวนะ ใส่หลายบ่แซ่บ
ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อย
แม่นอยู่ อ่าคือพงพี่น้องเอ้ย ไฟมันอันแห้งพอด ถึงดำ เดี๋ยว ให้มันอันนี้สุกก่อน แล้วไข่สุกก่อนล่ะ โอ้มันจะแซ่บวะจะแซ่บวะน้องผู้
โอ้เป็นตาแสบเลย
ไปเอาจานเขามา
อยู่ไหน
เออเอาเขาไปบ้านตัวละ ไปเอาเขามาตักลานเลย
โอ้ ได้
เดินไป โอ้ยหอนอยู่ โอ้ยวานเห็นแล้วสาดทิมสาดไว้ดอกหอน จับดำไว้ นี่พี่น้อง เจี๊ยบกระเจี๊ยบ อ่ะ สามจานสามคนน่ะล่ะกับมือกล่อง
ตา
ตักลานเลย
บอกแม่ตะกล้องก็กิน
พอแห้งไปยังกระทำไหม เสียบกระทำไหมเห็นไหม มันกระทำใหม่เลยอ่ะเรียบร้อยไปเลยไปกิน ปิดไป
แล้วเอาจานแรกนะ จานเยอะๆอ่ะ
ออกเลย